และเป็นทางด้านของ
เจอ LK Lady
ใครอ่ะ
ผม
โอ้ยโฮป ไอหัวเขียวไออุ้ยไอหัวเขียวนี่คือไอต้นกล้วยหรือเปล่าครับน่าจะเป็นไอต้นกล้วยนะ มันเอานะอุ้ยและแซมบ้าตรงนี้โอ้โหแซมบ้าโดนซ้ำอีกแล้วครับ อุ้ยโดนอีโมปืนแซมบ้ายังไงครับปืนแซมบ้าเหมือนจะ ยังไงเหมือนจะยังไงและเป็นทางด้านของแซมบ้าครับยังมีวนไฟอยู่นะ ยังมีวนไฟอยู่นะยังมีวนไฟอยู่นะ และมีการบั๊มกันครับระหว่างปืนไฟครับบนไฟนะฮะปืนบนไฟอ่ะ อุ้ยแล้วตรงนี้มีห่อหมกครับตรงนี้เป็น ทางด้านของแซมบ้าครับมาห่อหมกนะฮะ มาห่อหมกหรือมาสู้เพื่อน โอ้ยัง
ไอยูอยู่ไหมยู
เอออยู่ลงอยู่ตึกกระจกมาตึกกระจก
มึงจะตามไปเอาเพื่อนยังไงวะทำไม ไม่ขี่รับเพื่อนมาอีกคนนึงมาไปเอาไปชุบอะ
ตึกไหนวะตึกกระจกกูไม่มีรถอ่ะมาเอาได้ปะอยู่
ตรงโรงพยาบาลอ่ะเอ้ยเดี๋ยวมึงรอกูก่อนแป๊บนึง
และทางด้าน
อยู่ไอเนี่ยกูอยู่ไอ
หน้าโรงพยาบาลครับยังเป็นการ
แลนส้มอ่ะมาเอาดิ
กองไฟนะครับของ
อยู่แลนส้มใกล้ๆน่ะ
ฝั่งโฮปนะครับ กล่องเส้นมีมนโฮป
ฟอร์บัมโร
เออ
อุ้ย และยังไงครับ โอ้โหมันแยกกันไม่ออกนะครับคุณกิติครับ มันแยกไม่ออกเลยนะตรงนี้ครับมันตีกันมั่วซั่วตัวเหลงไปหมดเลยครับผมแยกไม่ออกเลยไหนโฮปอันไหนแซมบ้าน่ะ ก็ช่วยกันดูด้วยแล้วกันนะคนดูด้วยกันดูด้วยกันนะ และเป็นทางด้าน และ ทางด้านโฮปจะเข้าไป ตีทางด้านหลังจากฝั่งแซมบ้านะครับผม
แม่ง EMP หน้าโรงพยาบาลเยอะจังวะ
อะไรครับกลางไฟยังนัวเนียครับยังนัวเนียและถีบทำไมโอ้โหภาพแม่งลำจัด เหมือนปืนบนไฟโฮปยังเยอะอยู่นะ แซมบ้าไปไหนครับตรงนี้แซมบ้าคนไม่ครบเหรอครับ นี่ก็ปืนไกลนะครับปืนไกลจากทางด้านโฮปนะฮะโอ้ ยังไงครับยังไงดีครับ ยังไงดีครับอยากเห็นตอนตี ตอนมืดๆใช่โอ้โหมืดนี่ตึ๊บเลยครับมองกันไม่เห็นเลยน้องนอกจากตอนมืดจริงเหรอครับ
จบใช่ไหมเดี๋ยวกูไป
โอ้ ยังไงใช่ครับยังไงก็สีดำชนะครับมันดำทั้งคู่นะฮะ กินกันไม่ลงนะตอนนี้เหมือนจะกินกันไม่ลงนะ
กูอยู่ปั๊มหายออกมึง
ตรงนี้เป็นปืนไกลนะฮะปืนไกลไม่รู้ของใครนะฮะแต่ว่าพยายามยิงลงมาอยู่นะฮะเพื่อช่วยเพื่อน ทางด้านนี้ไฟใหญ่ครับไฟใหญ่ในวง EMP เหมือนทางด้าน โฮปนะฮะจะเป็นฝั่งคุมเกมอยู่นะฮะแต่ยังมีแซมบ้านะครับ แลมโบ้เปลี่ยนอาวุธเข้าไปเล่นแล้วครับจากเล่นปืนนะตอนนี้เป็นไม้บ้าวงไฟไปแล้วครับนะฮะ
อยู่ไหนนะยู
แซมโบ้แลมโบ้แล้วฮะแลมโบ้เลียวนาดนะฮะไปเป็น
ตึกกระจกกูนั่งดูไฟโรงพยาบาลอย่างมันนายซ่า
วงไฟแล้วครับตอนนี้
ไม่มันนวดกัน
แลมโบเลียนาร์ดโอ้โหยังไงครับโอ้โหบ้าจัดครับและบ้าจริงครับแลมโบแต่ล้มลงไปแล้วนะครับตอนนี้ เหมือนทางด้าน HOPE จะคุมเกมอยู่นะฮะตรงนี้เหมือน HOPE จะคุมเกมนะฮะ แต่ขอดูตำรวจหน่อยฮะตำรวจ24นะฮะ timing ที่ดีนะสำหรับการวนไฟครับหูยใครเป็นคนเลือก <coughs> โอ้ยไอ้เหี้ยตั้งแต่เป็นโควิดมา พอพูดยาวๆแล้วมันไอวะ มันเป็นยังไงวะ เหมือนทางด้านฝั่ง HOPE จะเป็นฝั่งคุมเกมนะฮะไม่พี่เคยเป็นนานแล้ว ก่อนเป็นโควิดจะไม่เป็นครับเวลาพูดแบบยาวๆพูดอะไรเงี้ย เมื่อก่อนพี่เป็นไอ้เนี่ยพวกภาคเรือแข่งยาวไงเรือยาวแข่งอะ ที่พนังตักอะ เออพี่เป็นพลภาคเรือแข่งครับเมื่อก่อนอะ เอ้าไอ้นี่ขำนะเรื่องจริงนะพี่เป็นคนแบบพูดเรือแข่งนะครับผม และทางด้านอุ้ยมีการดึงศพนะฮะตอนนี้มีการกู้ศพจาก ฝั่งแซมบ้านะครับ HOPE ยังไงต่อครับและ HOPE ปิดตัวชุบได้ไหมปิดเหมือนจะปิดไม่ลงครับเหมือนจะกลืนไม่ลงนะกลืนไม่ลงนะแต่ว่าทางด้าน HOPE ยังครองวงอยู่นะครับครองวงนี้คือเป็นของ แซมบ้าและแซมบ้ามาชุบครับ ทยอยชุบนะอ่ะแต่ไม่ยอมปืนวนไฟของ HOPE ไม่ยอมให้ซ้ำฟรีนะฮะมีการผัดกันลุกผัดกันรับนะฮะคือปืนที่ไม่ได้ยิงออกมาอย่างนี้เท่ากับมีคนยิงนะ ถ้ากับปืนวนไฟยังมีอยู่ทั้งสองฝั่งนะปืนวงไฟยังไม่สติแตกนะครับยังมีปืนวงไฟยังตั้งสติกันได้อยู่นะฮะ ไอคิดรอมออะไรนะ <laughs> คิดก็เล่นโหดไอคิดเล่นโหดครับ มาครับมาทางนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวคอมเมนต์จากทางบ้านเดี๋ยวค่อยอ่านนะครับผมเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้โหและตรงกลาง เหมือนยังไงครับผมมองภาพไม่ค่อยออกนะ แซมบ้าเยอะอยู่นะครับในวง MP นี่มีแต่แซมบ้าเลยครับทั้งนั้นเลยนะฮะ และ HOPE เหมือนจะพยายามเติมตัวลงไฟครับนะฮะไปเก็บตัวที่โดนเอาไปทิ้งมานะส่วนปืนวนไฟก็ยังเล่นกันอยู่นะยังเล่นกันอยู่นะปืนวนไฟครับคือยังไม่ยอมกันนะ คือมวยถูกคู่ครับรู้ไส้รู้พุงกันหมดนะไม่ว่าจะเป็น ทางด้าน HOPE นะฮะหรือว่าจะเป็นแซมบ้าคือเขาค่อนข้างรู้ไส้รู้พุงกันหมดเลยนะฮะ นี่ครับในวงนั้นเหมือนจะเป็นแต่แซมบ้านะมีแซมบ้าเยอะนะฮะ แต่ทางด้าน HOPE ก็ยังทยอยแก้เกมต่อเนื่องนะฮะยังแก้เกมเหมือนพยายามเอาศพ ที่กู้มาได้ครับกลับเข้าไปในไฟนะครับแต่ทางด้านนี้ EMP หมดแล้วครับเหมือนเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะมีเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยครับตอนนี้ เป็นทางด้าน อุ้ยแซมบ้าโดนนะเหมือนแซมบ้าโดนเยอะนะตรงนี้แซมบ้าโดนเยอะนะ แต่มีการใช้สูตรลับจากทางบ้านนะฮะใช้รถปิดตัวชุบไปนะครับผมนะเพื่อนกำลังชุบก็เอาใช้รถไถไปเลยนะฮะ <laughs> เหมือนเป็นสูตรจากทางบ้านนะครับอันนี้คือมาสืบทอดกันมานะฮะมันเป็นสูตรครับHOPE ใส่ hood ครับแซมบ้าใส่สูตรนะฮะ ก็ และเป็นทางด้านของ ดีมเฮดต้นกล้วยนะฮะมีนาโนวิ่งเข้าวงไฟเพื่อไปกู้ศพเพื่อนและไงครับดึงออกมาได้นะฮะเหมือนจะเอาศพไปหมกป่านะครับผมนะทางด้านต้นกล้วยดีมเฮดนะฮะอ๋อแม่ต้นกล้วยโฮปนะฮะ มาครับและทางด้านนี้ครับยังมีการกู้ศพนะฮะไม่ว่าจะเป็นการกู้ศพยังไงหรือศพเอาไปทิ้ง กู้ใช่ไหมอันนั้นคือเอาไปทิ้งนะครับและมีการกาง EMP เพิ่มครับเหมือนเกมอาจจะเล่นยาก ขึ้นนะฮะตรงที่ตอนนี้ พ่อมึงไงก๊อฟไอ้ลูกกะหรี่ขยับแจ็คหน่อยเสียงแก่พ่อมึงไงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย และทางด้านเหมือนแซมบ้าจะโดนกลืนยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ตรงนี้มีแต่ฮูดโฮปหมดเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นฮูดโฮปหมดเลยนะตรงเนี้ยจากที่ผมดูนะฮะด้วยสายตาที่ไม่ค่อยดีนะฮะคือถ้ามองกลางคืนผมจะมองดีไงแต่มองกลางวันผมสายตาไม่ดีไงน้องคือตรงนี้แต่ใช้สูตรลับจากทางบ้านนะครับใช้รถบดกันแล้วนะครับตรงนี้ <laughs> และมีวง EP ขึ้นมาสำหรับทางด้านหน้าปั๊มนะผมโอ้โหนี่คือสูตรเลยนะฮะกลางอาณาเขตของทางด้านโฮปนะฮะวางเป็นสามเหลี่ยมนะฮะสามวงเพื่อให้ยากกับการวนไฟนะครับโอ้โหไม่จะเป็นการกู้ศพก็ทำได้ยากขึ้นแล้วครับตอนนี้การวางอาณาเขตสามเหลี่ยมนะฮะของทางด้านโฮปนะครับผม อุ้ย คือถ้าวางเป็นสี่มุมเมืองนี่คือจบเลยนะคือเล่นไม่ได้เลยใครที่อยู่บนไฟเนี่ยคือถือว่าได้เปรียบนะครับ และเป็นทางด้านของแซมบ้าครับจะถอนหรือเปล่าครับ ถอนแต่มีทางโฮปวิ่งตามนะฮะเหมือนกำลังมาเก็บโอ้ แย่แล้วครับเหมือนจะเป็นเรื่องแล้วฮะเหมือนทางด้านแซมบ้าอาจจะทำการบ้านมาได้ไม่ดีนะตอนนี้เหมือนทางด้านโฮปเขาเก็บไปหมดแล้วนะฮะคือศพที่นอนอยู่ที่โดนหิ้วนะครับจะเป็นทางด้านของแซมบ้าหมดเลยนะฮะ แซมบ้าหมดเลยครับแล้วก็ปืนบนไฟน่าจะตามเก็บกันอยู่นะครับตอนนี้มีตามเก็บหมดไหม อ่ะเหมือนกันยังมีการมากู้ทรงกู้ศพกันนะฮะมา คืออาจจะได้ใช้แผนนี้หรือเปล่าครับแผนที่แบบว่า ปล่อยตัวหลุดมาเล่นครับสัก10-20 คนนะแล้วก็เหลือปืนวนไฟมาตามไล่เคสก็อาจจะเป็นได้นะครับอาจจะเป็นได้เพราะตอนนี้แต่ลืมไปหรือเปล่าครับตอนนี้ ตำรวจในเมืองมีแค่24นายครับและส่วนมากก็เคร่งเครียดกับการเล่นลูปจกปูนไปแล้วนะฮะก็คือจกปูนเครียดอยู่ครับตอนนี้ครับตำรวจนะครับไปเคสจกปูนเครียดกันอยู่นะครับอาจจะไม่ได้มาช่วยเคสอุ้มนะฮะโอ้โหและเป็นทางด้านโฮปนะฮะที่ชนะไฟ หน้าโรงพยาบาล Summer City ไปได้นะครับตอนนี้โอ้โห ถ้าเขามาเหนืออ้ายจะเหลืออะไรครับนะสำหรับทางด้านแซมบ้านะครับผมโอ้ย มี Breakout หรือเปล่านะฮะถ้ามี Breakout เนี่ยตอนเนี้ยอาจจะต้องใช้นะครับเพราะแต่ตอนนี้ยังไม่มีหมอมาขอศพนะฮะ อาจจะยังไม่ต้องกาง Breakout นะฮะ ตอนนี้ครับคุณจิตดี นะฮะทางด้านนี้นะครับ เหมือนจะคลองไว้หมดแล้วนะ100%ครับเดี๋ยวขออนุญาตนับศพครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17นะฮะแซมบ้า17ศพนะฮะเท่ากับเหลือรอดไปนะครับ นี่17 17และมีตัวมาหลุดเพิ่มเหรอหรือไอ้นี่น้ำส้มหมดอ๋อไอ้นี่น่าจะน้ำส้มหมดนะฮะเล่นเล่นไฟจนเพลินนะฮะน้ำส้มหมดนะฮะ17ศพนะฮะแต่ไม่รู้ว่ามาครบหรือเปล่าถ้าคือนับว่าขาด3ก็ รอดไปน่าจะประมาณ10คนในวอนะฮะตีมาไหมครับยังไม่เห็นนะฮะแต่ถ้าเห็นเดี๋ยวบอกนะฮะเดี๋ยวยังไงปื๊ดบอกนะครับผม <laughs> ตอนนี้17ศพนะฮะเหมือนจะครองไว้หมดนะครับผม อู้ช และเป็นทางด้านของหมอจากโรงพยาบาล Summer City นะครับเข้ามาขอศพแล้วนะฮะทางด้าน HOPE ว่าไงให้ไหมให้ไหมนะแต่ถ้าใช้เหลี่ยมของ MK ก็เดี๋ยวขอจกก่อนนะครับเดี๋ยวขอจกก่อนนะฮะอาจจะต้องขอจกก่อนเล็กน้อยนะฮะก่อนที่ตำรวจจะมานะครับผม ต้องมีเหลี่ยมการพูดเล็กน้อยนะฮะบอกว่าเดี๋ยวขอจกนิดนึงนะฮะขออนุญาตชนะไฟทั้งทีนะฮะร้อยวันพันปีเพิ่งเล่นมาเพิ่งชนะไฟนะฮะขอจกนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยว เหลี่ยมตำรวจค่อยเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอตำรวจมาแล้วก็กางเบรกเอาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการ เขาเรียกว่าเหลี่ยมในการพูดคุยนะครับผมมา และตรงนี้นะฮะเหมือนจะ ห่อไหมครับเหมือนจะห่อไหมเอ่ย น่าจะห่อนะฮะ นับคำว่านะฮะกันดู บอลลง stream เลยอ่ะใช่เหรอทำไมบอลลง stream อ่ะ เล่นไม่ดีเหรอวันเนี้ยอุ้ยและใครครับใครที่ยิงปืน อ๋อตำรวจมาขอศพ ทำไมตำรวจมาขอศพไววะ
แต่หมอประกาศ cooldown ไปสี่ห้ารอบแล้ว
โอ้หมอเหลี่ยมครับอันนี้คือหมอเหลี่ยมนะอันนี้หมอเหลี่ยมนะ โอ้แต่ breakout ก็ไม่มีครับเหมือนจะชนะ fight ฟรีหรือเปล่า นะเหมือนจะกาง breakout ไหมครับถ้าเป็นผมกาง breakout นะ เออ คิดมันเจอพอปิดจอมันไม่เจอโอ้และเป็นการ ทางด้านของ breakout สวนนะฮะตำรวจวางเคอร์ฟิวแต่ฝั่ง HOPE ครับ breakout สวนมาครับทางด้าน HOPE จะขออุ้มนะฮะตำรวจจาก24นายตอนนี้ก็ยัง24นายเหมือนเดิมนะฮะเหมือนจะต้อง อาศัย timing ที่มันตำรวจน้อยครับเป็นผมผมก็เลือกที่จะกาง breakout นะเพื่อจะเอาเคสตรงนี้นะครับ17เคสนะฮะผมว่าโอกาสได้มีสูงนะฮะแต่ทางด้านของ อุ้ย เหมือนแซมบ้าจะเข้ามาเก็บหรือเปล่าครับมาตามงานเพื่อนหรือเปล่าครับ มาตามงานเพื่อนนะเหมือนจะเข้ามาป่วนนะมีการป่วนขึ้นมาเล็กน้อยนะและมีการชุบจากทางด้านแซมบ้านะฮะและใช้สูตรของทางร้านนะฮะคือการชุบแล้วใช้ตัวรถเนี่ยครับบดไปเลยนะฮะบดไปเลยนะ ทำล้มนะฮะไม่ต้องมีเกาะนาโนนะฮะไม่ต้องใช้การยิงกระสุนนะฮะใช้บดไปเลยนะฮะชุบขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้ <laughs> เนี่ยนะครับเป็นสูตรของทางร้านนะว่ากันไม่ได้นะครับผมนะไปกันต่อครับทางด้านของแซมบ้าเข้ามาปั่นเข้ามาป่วนนะครับตอนนี้และยังไงครับมีการยื้อเล็กน้อยและแทงยาวมา โอ้โหมงไม้ไหมมงไม้ไหมมงไม้ไหมครับโอ้โหและเป็นทางด้านของแซมบ้านะแพ้พ่ายไปตอนนี้และเหมือนจะมาเพิ่มเคสให้หรือเปล่านะฮะเหมือนจะมาเพิ่มเคสให้ทางด้านของ HOPE หรือเปล่าครับตรงนี้ นะเหมือนจะมาเพิ่มเคสยังไงก็ไม่รู้นะฮะใน Breakout ยังชุลมุนวุ่นรักกันอยู่นะฮะและเอาศพออกมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับพ่อหนุ่มนะฮะกลับเข้าไปนะฮะอ๋อเล่นปืนนะฮะ สูตรจากทางร้านนะฮะชนไปแล้วก็นะฮะชุบนะฮะชุบแล้วก็ชนไปนะฮะหรือว่าชนแล้วก็ยิงนะฮะเป็นสูตรของทางร้านนะใช้กันได้นะแพร่หลายนะฮะสูตรนี้นะใช้กันดีนะฮะ อ่ะมาครับและเป็นทางด้านของแซมบ้าครับปืนยังไม่ระวังหลังและเป็นการล้วงอีโมหรือเปล่าอู้แต่ดึงศพขึ้นมาได้นะฮะอันนี้ดึงศพขึ้นมาได้ถือว่าไหวพริบดีนะแซมบ้าคนนี้นะชมนะไหวพริบดีนะและเพื่อนมาช่วยครับ จะปิดได้หรือเปล่าครับอู้และ แง และอีโมอีโมไหมอีโมอีโมไหม ไม่อีโมฮะ ต้องเป็นทางด้านของดีเมต้นกล้วยนะตอนนี้ดีเมต้นกล้วยยังไงเป็นตัวชุบ จึกจักกัน2คนนะและทางด้าน Breakout อุ้ยมีการวาง EMP สวนเข้ามาใน Breakout และเหมือนจากทางนั้นใครครับ เป็นการนำทัพของใคร อุ้ย เหมือนเป็นคีดอุจิวะนะฮะที่จะลงมากลาง EMP หรือเปล่าครับมาเก็บตัวหลุดเพิ่มนะฮะ อุ้ยหมดนะหมดไหมโอ้เหมือนกันเพิ่มเคสเอ้ยแซมบ้าได้อยู่นะตรงนี้แซมบ้าได้อยู่นะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยมีปากมีเสียงอุ้ยอุ้ย บับกันแล้วนะโอ้โหผมอยากลงไปอยู่ข้างล่างจริงนะครับอยากมีคาถาหายตัวแล้วลงไปเดินข้างล่างนะฮะ น่าจะได้เสียงบัฟนะครับผม น่าจะบัฟกันเดือดนะคู่นี้ แหมคุณจิตดีครับมาแล้วครับ น่าจะบัฟกันเดือดครับวงนี้เหมือนจะตายกัน4 5 4 5 คนนะและเป็นทางด้านฮอไม่ว่าจะเป็นฮอหมอฮอตำรวจตอนนี้วุ่นวายเลยครับ <laughs> วุ่นวายไปหมดเลยครับและเป็นทางด้านตำรวจนะที่เตรียมกำลังไว้พร้อมแล้วนะคือถ้าใครหลุดอุ้ยใครหลุดออกวงและยุ่งแล้วเป็นเรื่องแล้วครับตอนนี้ Breakout หมดนะฮะ Breakout หมดแล้ววงเคอร์ฟิวทำงานต่อนะ passive มาแล้วครับคือเกาะนาโน unlimit นะฮะของตำรวจในวงเคอร์ฟิวนะครับคือบ้ามากครับ โอ้โหปรับเปลี่ยนมากลางเกมวันนั้นนะครับมี story อยู่นะ MK มี story อยู่วุ่นวายเลยครับนะฮะ วงเคอร์ฟิวของตำรวจครับ สามารถ โดนยิงไม่ล้มนะฮะ passive เป็น passive ของตำรวจนะและต้องหนีตายนะเหมือนหนีตายเอาชีวิตรอดนะฮะทางด้านโฮปต้องหนีตายแล้วตอนนี้คือไม่เอาตัวหลุดเพิ่มก็ไม่เอาแต่เป็นทางด้านบอสอดัมบอสอดัมจะวิ่งออกวงถ้าออกวงนี่โดนสองนะ น้องชีตเสียงแจ๊ดกับน้องอดัมเสียงแหลมนะฮะไปกันได้นะคู่นี้นะทางด้านแซมบ้าครับวิ่งเป็นหนังอินเดียเลยครับวิ่งกันไปวิ่งกันมานะครับตอนนี้เหมือนลุ้นรักกันหรือเปล่านะวุ่นวายแล้วนะฮะวุ่นวายกันหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นน้องอดัมน้องชีตนะครับวุ่นวายเลยตอนนี้วิ่งกันไปวิ่งกันมานะวิ่งเป็นหนังอินเดียนะฮะและตำรวจจะให้ออกไหมไม่ออกนะฮะไม่ออกเบิกรถดีกว่านะครับอดัมบอกขอเบิกรถดีกว่าครับจังหวะนี้และเป็นทางด้านโฮปนะครับที่ถอนกำลังออกไปแล้วนะฮะได้เคสไปเล็กน้อยอ้าวแล้วตรงนี้เหมือนจะไม่ได้เคสเพิ่มครับ เป็นการนำทัพของใคร อุ้ยและทางด้านโฮปได้ศพนะไปเลยนะฮะไปเลยนะฮะไม่อยู่แล้วนะครับไปแล้วนะครับ โอ้ยวุ่นวายกันน่าดูนะฮะเหมือนจะได้ศพไปประมาณจากที่ผมดูเมื่อกี้ออกไปน่าจะประมาณ10ศพนะฮะ10ห่อนะผมเห็นแค่10ห่อนะ ผมเห็นแค่นั้นนะแค่ประมาณ10ห่อนะทางด้านโฮปอุ้มได้10ห่อแต่ ตำรวจเพิ่มขึ้นมาแล้วครับเพิ่มมา2คนนะจากตอนแรก24นะฮะแต่26ผมมองว่าโอกาสสูงนะฮะสูงจริงๆนะและมีการห่อเพิ่มไปนะฮะมีตรงนี้มีนอกวงเคอร์ฟิวนะฮะตำรวจไม่มีหมออ้าว แต่ครับมีแซมบ้านะฮะมาป่วนอยู่นะฮะไม่อยากให้เขาเรียกว่า ห่อดีนะห่อไม่ดีเลยนะตอนนี้นะฮะแต่ถ้าใช้สูตรจากทางร้านครับสามารถชนและบดได้เลยนะฮะ ใช่ไหมครับสูตรทางร้านใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช้นะครับโอเคครับเหมือนถอนกำลังไปแล้วนะฮะเหมือนจะถอนกำลังไปแล้ว มีแซมบ้าขึ้นมาเพิ่มครับตรงนี้แซมบ้าขึ้นมาเพิ่ม เป็นเรื่องนะครับ <coughs> และออกไหม เลือกที่จะทิ้งนะฮะเลือกที่จะทิ้งศพและออกหรือเปล่าออกไปอีก2ครับออกไป2ออกไป3นะฮะห่อไม่ทันแล้วตรงนี้ห่อไม่ทันแล้วนะฮะ และเป็นทางด้านของแซมบ้าไปตามพวกมานะฮะตรงนี้ อุ้ยนี่มันโฮปหมดเลยนี่ ไอ้ชาย โฮปหมดเลยแซมบ้าไปไหนครับ อยากรู้แค่นี้ครับแซมบ้าไปไหนครับแล้วมีการเก็บปืนวนไฟนะฮะ มีการไล่ตัวหลุดเก็บตัววนไฟกันแล้วนะฮะตรงนี้ยังไงครับอุ้ย วัดคมนะจังหวะวัดเหลี่ยมวัดคมนะโอ้โหและเป็นทางด้านของ แซมบ้าจะอควาแมนไหมอควาแมนไหมครับตอนนี้ อควาแมนไหมครับฮะลงไปจับปลาบอกคางดำหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงครับแต่เป็นการดวลครับศักดิ์ศรีมันทิ้งกันไม่ได้นะวัดกัน1-1นะฮะ1-1เลยโฮปกับแซมบ้าแต่แซมบ้าขอเลือกลงไปจับปลาหมอคางดำก่อนนะฮะให้มันสูญพันธุ์ออกไปจาก Summer City นะครับผมโอ้ยเป็นเรื่องเลย ดูไฟหน้าโรงพยาบาลครับน่าจะเคลียร์แล้วนะฮะน่าจะเคลียร์แล้วนะ หมดแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะหมดแล้ว ได้เคสไปประมาณ10เคสครับที่ออกไปเมื่อกี้337นะฮะประมาณ10เคสครับแต่ตอนนี้ ตำรวจ27แล้วเพิ่มมา3นะฮะแต่ผมว่า timing มันน่าลากอยู่ นะครับเดี๋ยว reset ตัวเองแป๊บนึงครับเก็บเสียงตัวเองก่อนครับเสียงนักข่าวแม่งไม่ไหวนะแสบคอชิบหายเลยนะครับผม <laughs> เดือดอยู่นะคู่นี้นะเหมือนแบบรู้ต่างคนต่างรู้กันน่ะ และเป็นทางด้านของตำรวจนะครับมีมาเพิ่มแล้วนะครับตอนนี้ แม่ รู้มือรู้ใจกันไปเลยนะครับ มา ใครเป็นห่อครับน้องชายบางบอลของ
เฟิร์สอยู่ไหนพี่เฟิร์ส
พี่ปื้อเป็นห่อหรือเปล่าครับเดี๋ยวพี่จะไปเอารถโลมาคอยบดไอ้พวกโฮปนะครับ ว่าไง อยู่กลาง
ตาไปจลาดกลางที่เก็บรถนะ
ใครมีรถ 300 โลรถคันใหญ่ๆบ้างอ่ะยิ้มหน่อย
โลคันใหญ่ๆเหรอ
<laughs>
ตรงนี้เก็บรถเลยพี่
แม่